ครับผม วันนี้จะพามาขุดข่าเอาตะไคร้นะครับ ปลูกข่าไว้สี่ห้ากอ ก็พอกินทั้งปีนะครับ ไปดูกันครับ เนี่ยครับวิธีดูหน่อข่าก็ดู เนี่ยมีมีมีใบหนึ่งใบนะครับ วิธีขุดเราก็จะขุดแขนงตรงนี้ นี่นะครับ เราก็จะได้หัวข่าอย่างนี้ ได้ข่าอ่อนด้วยนะครับ จะเอาไปทำต้มยำไก่บ้าน เอาเอาอีกสักสองหน่อนะครับ อ่าเจอแล้ว นี่อาจจะหน่อเล็กหน่อย นี่นะครับ อีกหน่อหนึ่งครับ อีกหน่อหนึ่ง นี่เลย อืม นี่นะครับ เราได้หน่อข่า เดี๋ยวจะไปตัดตะไคร้ต่อนะครับ ตัดใบออกก่อน อ่าไปเอาตะไคร้ อืมตะไคร้ของเรา ง่ายๆครับ ดึงออกมาแบบนี้ นี่ ดึงออกมาแบบนี้ อันนี้ก็ปลูกไว้ ปีกว่าๆแล้วครับ ก็เริ่มขึ้นโคนแล้ว เดี๋ยวต้องปลูกใหม่ นะครับ อืม แล้วก็ เอาไปพอกินครับ ไม่ต้องเก็บไปเยอะ เพราะเรากินของสดจากธรรมชาตินะครับ ไม่ต้อง เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นานๆ เดี๋ยวพลังชีวิตจะหมดนะครับ กินของสดๆจากสวนอย่างนี้ ครับ นี่ ครับ ได้แล้วครับข่าตะไคร้ นะครับ ง่ายๆ ปลูกไว้กินนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดี